เป็นคนวางแผนพี่คือแฟนในอนาคต หนูยังอยู่ในโหมดเป็นเจ้าของพี่ไม่ได้แค่ต้องรอวันหนึ่งงั้นคิดถึงก่อนได้ไหม ก็ไม่รู้เมื่อไรที่จะรักได้สักที
พี่คือคู่แท้ที่ได้แค่แอบมองก็ได้แต่จองก็ได้แต่จองตัวพี่น่ะเอาไว้ไม่ชอบบางครั้งที่พี่มาใกล้ไปไม่อยากให้รู้หนูไว้วันหน้าร้อนร้อนมือเย็นเย็นใจมันเริ่มชาไม่ต้องมามองตาก็เก็บเอาไปฝันพี่รู้ไหมพี่รู้ไหมพี่ไม่รู้หรอกก็หนูไม่เคยบอกแล้วกันกันแล้วกัน
มัดหนูไว้พี่ต้องมัดหนูไว้พี่ต้องมัดหนูไว้เข้าใจไหมพี่ต้องมัดหนูไว้พี่ต้องมัดหนูไว้พี่ต้องมัดหนูไว้ด้วยหนูเป็นคนวางแผนพี่คือแฟนในอนาคต หนูยังอยู่ในโหมดเป็นเจ้าของพี่ไม่ได้แค่ต้องรอวันหนึ่งงั้นคิดถึง